โลกว่าแน่วันนี้้ากองมาทันนี่ชิบกระกาวันนี้พี่อยากถือตัวนะจ๊ะ I just do what's best for me Don't listen to my enemies They're just full of jealousy, yeah This legacy, you gon' see what's left in me You gon' see success in me but You ain't seen the rest of I me. just wanna be the best at what I know Better than the rest, just watch me grow Put me to the test and watch me go This is my quest, I'ma make it home They call me obsessive, oh I know Call me selective with my notes Call me aggressive with my flow Call me offensive, even though Joey ain't gonna buy it, life's เขาปียนออกแล้วนะไซโลกว่านี่ตัวนี้กก็การกรบยางเซิร์ฟรุ่นตาให้ครับมิดท้องนะตัวนี้ก็จะมีโลกว่า ยอดบุกยางเซฟเวอร์รุ่นเซฟจริงเป็นไงวะบกยางเซฟเวอร์รุ่นตาเทพยอดแข็นประคายยำแน่นอนมีติดกป้องไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมตัวนี้ไซส์ครับโลกว่าแน่นอนนะนะเบรกออกอ่ะดึงไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้งัดมุดงัดมุดแหละครับผมตัวนี้ก็บุกยางเซฟเวอร์รุ่นตาเทพขนาด4เซนนะครับ 4ีเส้นน้ำหนักแปดกรัมแล้วนะครับอัพเกรดน้ำหนักใหม่แล้วก็สองนรรทุติดไปกับมีเสียนะครับผมถ้าชอบชิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดส u b ส c r i b e กไลค์เป็นกำลังใจให้นายกิตตารในการทำคลิปดีแน่นอนติดตามไว้ผมก็ก่าวสวัสดีนะครับสวัสดีครับสุดแล้วครับง่ยนะ And I've got nothing left And I'm not quite there yet But those words they'll regret Cause I've got something left And I'm not giving in I will not let them win I won't stop till